ตอนนี้อนนีออแทนแทนนี่คนอน้องก็ดีมากๆเลยอ่ะคือแบบอยากสร้างความฝันแบบอยากสร้างยังไม่พึ่งมีได้ที่ยังประมาณนี้สิ่งไม่เป็นทางไม่หายกันใช่ไหมตัวนั้นอ่ะก็คือว่าเก็บเงินซื้อรถไทยตอนนี้ซื้อได้แล้วบอได้แล้วโอ้ตัวเมื่อตัวเองเนี่ยเอ้แต่ล้ไทยแล้วพ่อแม่พ่อแม่น่าจะขายงัวตัวน่ะพ่อแม่ขายงัวหนุ่ย ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของน้องนะพ่อแม่ขายวัวเพื่ออยากให้ลูกมาทํางานต่อยอดที่เมืองไทยหวังว่าลูกจะได้เงินให้พ่อแม่คืออย่างลูกคนอื่นๆได้ตอนนั้นหนูได้เงินเดือนประมาณสองพันของ 2, <000 S 2> ประเทศ<า>ไทย,อ,อ,ยอยากมาประเทศไทยแหงใช่ไหมแล้วก็โทรหาเอยเตงไว้ว่าเออพอมีงานไหมพอมีงานบ่อยากไปเหตุงานที่ประเทศไทยอย่างประมาณเนี้ย น้องนุน่นเป็นทังไ,ไหนเมืองไทยงามบออลังการวาน้องงามงามงามหลายอย่ะเอองามหลายวันนี้ไอ้เขออนุญาตถ่ายวิดีโอเด้อลงยูทูบเรื่องเล่าห้องน้องสบายดีน้องนุน่นสบายดีสบายดีน้องนุน่นชาวลาวสบายดีเอฟซี FC. ทุกท่านสวัสดีครับนะครับวันนี้กับบาโบโซล่าเสียงแค่เลา่ายู่ทีร้านจอดห่อได้พี่น้องกระดานหลังจะเป็นบึงน้ำเป็นตึกที่อลังการคือจังยูยุโรปเลยได้เคยในโทรทัศน์เคยในทีวี น้องนุ่นนี่เป็นสาวเล่าเนี่พี่นอ้องเป็นสาวเล่านะฮะน้องนุ่นอยู่แขวงในของเล่าอยู่แขวงสวรรค์เขตเมืองอาสซพอนเมืองอาสซพอนพอนอื่นอ่าจจใส่ตัวในน้ำสื่อเสียงอะไรก็อายุเท่าได้อยู่แขวงไหนอยู่เมืองไหนของเล่าเอาให้ในน้นำให้ FC, เอฟซีฟุตบอลแน่สวัสดีซื่อนุ่นเะด้ออายุสิบแปดปีอยู่แขวงสวรรค์เขตเมืองอาสซพอนสบายดียดยดอ๋ออยู่แขวงสวรรค์เขตอายุสิบแปดน้องนุ่น อาสิถามเหลองเล่าของน้องเนาะสิถามเรื่องเล,ล,ล่าของน้องน,นุ่นว่าน้องน,นุ่นอยูเล่าน้องนุ่นเลียนจบอีหยงังน,น,น้องนุ่นเฮ็ดงานอีหยงังและการน้องน,นุ่นเลียนจบแล้วเป็นอย่างคืออยากมาเห็ุงานอยูเมืองไทยแล้วไา่ชักชวนไผ่ในน้นำอยาให้เล่าเหลืองเล่าของการเหตุงานอยูเมืองไทยให้เอฟซีผู้น้ н, องนุ่นเน,น,น,นาะเผื่อเป็นแนวทางสําหรับน้องนองที่อยากเม็เดงานอยูเมืองไทยเนาะกนนนน็อื่นมดอาจจะให้น้องเล่านะว่าน้องเลียนจบอีหยังแล้วก็น้อง เฮียนโตหรือว่าน้องออกจากหม่องเหตุดงานจังไหนกับเราให้เอฟซีฟังเดอ้อดยก็คือน้องเฮียนจบโมสามมสามน่แล้วก็เฮียนจบมสามแล้วก็ไปออกเฮียนก็คือแบบตอนนั้นก็คือแบบมีความคิดว่าแบบอยากหาเงินให้พ่อแม่อย่างประมาณเนี้ยแล้วก็อยากให้น้องเฮียนโตอ่าก็คือแบบถ้าหนูจะเฮียนโตใช่ไหมก็ไม่มีโบมีเงินเฮียนอ่ะก็เลยแบบ อยากให้น้องเฮียนโตก็เลยเสียสลอาอ่องให้น้องเฮียนประมาณเนี้ยก็เลยโดยเพื่อมาหาเงินแล้วก็ทีแรกตอนแรกๆไปก็ไปไปเฮตงานอยู่เวียงจันต์ <Ừ. S 2> <laughs> ตอนแรกก็ไปเฮดงานอยู่เวียงจันต์แล้วเฮดงานอยู่เวียงจันต์ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็คือแบบอยากอยากไปเฮียนหูว่าโอกาสเฮตงานเป็นไปไดจังใดอย่างวันเนี้ยก็เลยไปเฮตงานบานลองเบิ้งไปเฮดงานบานอะไรแบบนี้ไปเฮตงานบานแล้วก็ ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อ้อแล้วก็แล้วก็ออกโทรหาพี่เตงว่าเ,ววเน้นโอ,อจังเวียงเดี๋ยว่อนนะน,น้องหลังจากที่นอ้องเล่นจบแล้วเลือกบทเรียนต่อแล้วน้องไปงานอยู่เมืองหลวงของเราคือไปงานยู่เวียงจันทร์ใ<ด>ห้งานอะไรจักเดือนฮหดงานในเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งด้วยแล้วก็อยากออกเป็นยังคืออยากออก <S <S <ๆ>ก็ตอนนั้นใช่ไหมอ๋อไล่แบบความจริงไม่กระไดเงินนะแต่ว่า แบบรายได้บุพอใส่อะแม่โดยก็คือแบบรายได้ตอนนั้นหนูได้เงินเดือนประมาณสองพันของประเทศไทยของเทศไทยแม่ก็เลยคิดว่าอยากมีรายได้ที่ร้ายกลัวก็เลยคิดฮอดก็เลยคิดถึงเลยแต่พี่แตงพี่แตงพี่แตงอายุใส่พี่แตงตอนนั้นพี่แตงอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยโดยแม่ไอ้ยังโดนใจอยากให้ไม่งานอยู่เมืองไทยก็คือมันแบบถ้าก็คือแบบ ยังมาอยู่ประเทศอยากมาเบิ่งประเทศไทยเนย่แล้วก็ยังมาหาเงินแบบมันคิดว่ามันอาจจะไ้ไในหลายกว่าแล้วก็จะมันจะเป็นทางอุ้งที่ดีกว่าอย่างประมาณเนี่ย<ม>ให้เราว่าตอนนั้นมิโนคิดจกมาให้ง,า,งานยังเบืองไทยกันเลยโตัวหาพี่แตงพี่แตงพี่แตง<ด>เอาให้เราเรื่องเล่าตอนที่โทรหาว่าเป็นยังไงตัวหาพี่แตงนะตอนเรกๆใช่ไหมตอนแรกๆหนูก็อยากอยาก,อยากมาประเทศไทยแห้งใช่ไหมแล้วก็โทรหาเลยแตงเลยว่าเออ พอมีงานไหมพอมีงานบออยากไปเหตุงานที่ประเทศไทยอย่างประมาณเนี้ยแล้วพี่แจงว่ายังไงพี่แจงก็บอกว่าตัวต,วตวเคยมีประสบการณ์เหตุงานมากไหมคเคยก็เคยแบบไปเคยไป้อง,งเหตุงานบ้านมากอย่างนะแล้วก็เลย่าโอ้อดีมากเลยเดี๋ยวเวหตุบ,บ้านก่อนเดี๋ยวเอสิหางานไทยสวยหางานไทยอย่างวันเนี้ยหลังจากโทรหาพี่แจงแล้วพี่แจงว่ามีงานเล่ยบอลหรือว่า,าห้ถาก่อน ตอนนั้นก็ยังไม่มีพี่แตงก็บอกว่าทําบัตรให้เสร็จแล้วค่อยหางานจักมือที่พี่แตงหางานห้ได้ก็ตอนนั้นตอนนั้นใช่ไหมหนูเฮ็ดบัตรแล้วเฮ็ดบัตรแต่ประมาณเดือนกว่าแล้วก็เลยโทรหาไอ้แต่งเราว่าเ้าได้บัตรแล้วนะก็เลยพี่แตงก็เลยโอเคเดี๋ยวเอ้ยหางานห้ลองหางานหายประมาณเนี้ยได้งานปะ<ล>ได้แร็กๆก,ก็ เอางานบ้านก่อนเนาะเอางา,านบ้านก่อนโดยหนูก,ก็แม่โดยอยากให้งานบ้านก่อนอย่างาเง้อ๋อหลังจากที่พี่แจงตอบตกลงว่ามีงานแล้วน้องตัดสินใจมาเลยบอรหรือว่าอย่างไหอตอนนั้นใช่ไหม,ไมตอนได้บ้านแล้วนก็เลยตัดสินใจมาเลยแบบก็คืออยากมาเห้งอ่ะตอนนั้นแบบคือไฟมันมีไฟ,ไฟอไฟ่ะอยากมาเห้งก็เลยแบบถามพี่แตงว่าได้งานยังอย่างเนี้ยพี่แตงก็ อ๋อพอมีงานอยู่ตัวจะมากไหมให้งานบ้านอย่างประมาณนะี้พี่แต่ก็ช่วยหางานให้แล้วก็เลยตัดสินใจมาตัดสินใจมายตอนที่น้องมาเนะี่ยน้องเฮดบัตหน่กะฮัวาการเฮดบัสอยู่บ้านเท่าราคากับแพงเนาะน้ะนองเฮดบัเดเท่าไดอ๋อน้องเฮดบัสเราสามปั 3, นหาสามันหาน้องเอาเงินมาใส่ในการเฮดบัตรนตอนนั้นก็คือพ่อแม่พ่อแม่น่าจะขายงัวตอนน่ะพ่อแม่ขายงูน้อย ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของน้องนะพ่อแม่ขายวัวเพื่ออยากให้ลูกมาทํางานต่อยอดที่เมืองไทยหวังว่าลูกจะได้เงินให้พ่อแม่คืออย่างลูกคนอื่นๆที่เพิ่นประสบผลสําเร็จขายงัวเห็ดบัตแต่น้องก็เดินทางเลยปะประทังไห้เด้อประทงไห้เด้อเล่าเรื่องรล่าของตัวเองเลยมันซึงน้ำตาไหลนอนก็นได้ก็อาย้ขอโทถด,ด้วยที่ถามนะเพื่อเป็นแนวทางในการเียงรู้ ทังจากที่ขายง่วเห็ดปัดเงินเหลือปะตอนนั้นเราก็เหลือไม่เงินเหลือ,ลอแล้วจงไหนใส่ในการเดินทางหรือยังไงก็คือเหลือประมาณนี่เตี่ยวก็คือแบบต้องก็ไปยืมเงินปูอีกอะ่ะยืมเงินปูอีกแล้วก็เดินทางเลยปะแปลแบบว่ายืมเงินปูประมาณหมื่นหนึ่งแล้วก็เดินทางแบบปแม่ตอนนั้นปูก็เจ้า่า พูแบบสวยรือ,อยังประมาณเนี้ยก็เอาเงินมือใส่กระเป๋าไบเพื่อเดินทางเก็บใบใช้จ่า,าย,ดยเดินทางทางสองทางไหนก็คือมาทางมุกดาหารมุกดาหารคือกล้ามากก็ตอนนั้นมันแบบมันอยากมากแห้งอ่ะบบคือว่าโดยแบบแต่ความจริงกับ,บระยกเทตงานหนอก็คือว่าถ้าห้าบวหากบบุ้ยเสียหาก็เลยแบบเอ้ยถ้าตัดสินใจไปประมาณเนี้ยเดินทางมาจาก มุกเดืหารผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะย้ามด้านนั้นฟังไทยตัวคขึ้นกลามาาตอนนั้นโมโหมาเป็นอย่างแบบคือแบบยักมา,าห้ามก็ฟังตอนที่นั่นพ่อแม่ก็แบบ<อ>ห้ามใช่ไหมเออแบบคนเดียวแบบเรามุกว่าเป็นยังเอียงประมาณเนี้ย<อ>คนเดียวไม่อยากให้มาอย่างวันววนเป็นห่วงยมเนคนห้ามเดี๋ยวฟังบอบฟังแบบตอนนั้นแบบเข้าเอาตัวโลดได้ยู่เขาที่ทม เอยเตงอย่าง,อย,างอย่างประมาณเนี้ยมาผู้เดียวค่ะมาถึงฟังไทยแล้วน้องไปสาตอ่อถึงมุกดาหารแล้วเออมาถึงมุกดาหารแล้วก็ขี่รถอิงอ๋อแล้วก็ขึ้นรถใช่ไหมแล้วก็มาที่หมอชิดแบบ<า>ม,มหาฐานเนี่ยโดยไม่หหม,มอชิดโดยหอดหมอชิดจากมุง่งอ๋อหอดหมอชิดต,ตอนนั้นใช่ไหมประมาณหูซื้อว่าหอดประมาณเกีาทุม่มวะสามทุม่มสามทุ่มกลางคืนพี่น้องไปหอดหมอชิดหอดหมอชิดเราวดีใจบ่ ดีใจเฮงแบบคุณส่้โอ้ไปรังเลกแบบมาก็เลยงงยนยงงงอยู่ว่าเออตรงโล่ตรงพี่แตงตรงไหนพี่แตงก็เลยให้โลที่หมดชิดนั่นแหละก็เลยแบบไ่อยากไปหาพี่เตง้วยตัวเองอ่ะย่านปะย่านตอนนัก็ยานอยู่แต่ว่ามากก็มมนก็บาไปยากอย่างอ่ะเข้าแค่มากแล้วก็ถามคนอย่างว่าวันนี้ก็เลยแบบเออก็เลยหอนหมดชิดแล้วก็พี่เตงก็มารับทานผู้ชมครับผู้ยิ่งเนาะตัวเล็กๆนะ สู่นะสู่อยากมีความฝันนะฮะสละให้น้องเรียนเดินทางมาจากฟังเล่าโดยตัวเองเนี่ยนหนาเสือสําหรับตัวบาบุเองยั่โอกาสได้มากผู้เดียวแต่ว่าน้องมีความกลา้า<อ>เพื่อความฝันนะเพราะว่าพอ่อแม่อยู่ทั้งบ้านกระถาเนี่ยขายมั่วเฮดบัตโอโอโอกไปกัซึ่งพี่นอ้องเรื่องเล่าของน้องสาวหลังจากที่พอพี่แตงแล้วพี่แตงผ้าไปใส่หงานเลยบอหรือยังไงน้องโอ้พี่แตงผาไป ไปจมวันที่เจะวันที่พี่เต่งทํางานบ้านอะไปอาศัยอยู่กับเจ้านายพี่เต่งชักชักมือประมาณคืนหนึ่งแล้วก็คืนที่สองค,คืนหนึ่งแล้วก็ตื่นมาคืนที่สองก็ไปไปหาไปไปส่งที่ทํางานเห็นหมอทง,งานเลย,ยงานแรกคืองานนิยังงานแรกคืองานบ้านเจ้านาใจดีบอใจดีแบบใจดีเฮง คนไทยใจดีบอคนไทยใจดีแบบ่วยเหลืออย่างประมาณเนี้ยเขาก็เห็นใจเห็นงานใดบองานนักบองานบนักบนักเลยก็แบบก็พอเหตุใดอย่างประมาณเนี้ยเราเห็นงานแรกงานแลกได้ยจักเดือนงานแหลกเราได้เก้าเดือนจะเข้าสิบเดือนก็เลยนี่ก็เลยมาใหญ่างานสิบเดือนกับปีเนาะดเดือนแรกที่น้องไปเห็ุงาน เสือวางเงินเดือนต้องออกเดือนแรกที่น้องได้รับเงินเดือนในมือน้องนะรับเงินจากเจ้านายน้องดีใจบอดีใจหลายแบบเห็นเงินไดแบบไดเงินบ้านใช่ไหมแบบว่าเคยไดหมื่นหนึ่งยางแบบเห็นแล้วดีใจเฮงแล้วเงินเดือนแรกของน้องน้องเอาไปใส่ใสน่นีปูคือฝากไปทั้งบา้านแม่โดยฝากไปใสน่นีให้ปูก้อน แล้ัลงจากเฉยเงินปูมาหน่วยเมตรหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทโอ้ยพี่น้องเลยนะหลังจากเฉยเงินแล้วก็โอนเงินให้บปูเลยตอนนี้ยอยู่เมืองไทยจะปีแล้วเมืองไทยอยู่เมืองไทยได้ปีกว่าปีกว่าแสาดงว่าพ่งมาบาดุลหน่วยมาบาดุลปัจจตอนนี้ย,ยังง่ายยังมองแรกบ่บ่ย้ายงานแล้วย้ายไปใส่ย้ายมาที่สามยานเป็นยังคือต้องย้ายจำหน้าพนบอดีบ่อ่าตอนนั้นใช่ไหมตอนนั้นโบแมนว่าเพิ่มบอดีแบบ ผนดีมากๆกระแต่ว่าเหงาแบบใส่หูซึ่งเหงาแบบอยากเห็นหูซิ่งไม่ไหมอย่างประมาณเนี้ยก็เลยแบบใายง,งานตอนนั้นแบบยุง่งานบ่ายก็บ,บริโอ่งไปใส่อย่างประมาณเนี้ยมีวันยุดแค่สองวันก็เลยแบบอยา,ากหางานที่แบบมีวันยุดสี่วันแล้วก็มีวันไปนั้นไปนี้อย่างประมาณเนี้ยนี่เราทำมาชมนะฮะบาโบสนับสนุนี่ยมาถูกต้องตามกฎหมายเมื่อข้ามาถูกต้องตามกฎหมายแล้วห้อางามารถ ใหญ่งานหรืยว่าเรลืองานที่เขา,าเะค็ดได้นอกพป่น้องเนาะก,ก,ก,กับเป็นอิสระเซลี่หลังจากที่ใหญ่งานแล้วงานที่ใหญ่ไหมในถือใจบอก็ถือใจอยู่แสดงว่างานที่ใหญ่ยังเห็นปัจจุบันอยู่เป็นปอโดยโอ้ยังเห็นปัจจุบันอยู่ยแต่เรียนรู้ยังในจากเมืองไทยที่ได้เห็นนะก็ได้เห็นหแ้วการเข้าหาคนอื่นแล้วก็<ม>เห็นเมืองไทยล้วมันเจริญแล้วก็ได้เห็น นิสัยของคนไทยเขาเป็นคนใจดีแบบมาก่วยเหลือคนอย่างประมาณเนี้ยแล้วก็เห็นกฎระเบียบของเมืองไทยแบบเป็นระเบียบดีอย่างวันนี้นลแล้วก็เมืองไทยพัฒนาไปตลโลดอย่างประมาณเนี้ยเส<อ>ื่อเลยว่าน้องทาน้องนุ่นนะเรียนต่อนะอาจจะเป็นการสินมดเงินนะมดเงืนเลยก็พ่อแม่ก็อาจจะลำบากน้องเขาก็ตัดสินใจในการเดินทางไม่เห็งานเนาะเดินทางมาคนเดียว ถามโอ้โหยังกระถามนี่แหละคือแนวทางที่อยากเรียนรู้พี่น้องเอ๋ยนะรประเทศไทยกับมีจุดดีจุดบอดีน้องเฮาเพี้ยนหูเอาสิ่งที่ดีนะฮะหากกันแพ่งกันน้อนำเสนอในสิ่งดีในสิ่งที่บอดีเขาบอกควรนำเสนอน้องนุน่นทางน้นมีความหวังตั้งใจบอว่าอยากอยากได้อีกอย่างในการเหตุบองไทยเอาเรี <No. S 1> ยก่อนนะเอาเขาทำายังไงน้องนุน่นได้เงินฝากเงินไปบ้านไอพ่อถามไอพ่อไอปู่แล้วแล้วฝากเงินเพยยังอีกบอ ก็คือฝากเงินก็ตอนนั้นก็ฝากเงินให้พ่อแม่ใส่น้ำแล้วก็เก็บไว้น้ำเก็บไว้ซื้อตอนนั้นยังบ่มีรถไถใช่ไหมตอนนั้นอ่ะก็คือแบบเก็บเงินซื้อรถไถตอนนี้ซื้อได้แล้วบ่ได้แล้วโอ้ตอนเมื่อตัวเองเนี้ยเอ๊ได้รถไถแล้วเก่งเก่งเก่งโอ้โหเก่งอย่างนี้เนาะเก่งอย่างนี้เก็บเงินซื้อรถไถพี่น้องเลยรถไถนะบ่เป็นราคาถูกถึด้อ่าเองยังยังบ่ทันได้เกือบเจ็ดหมื่นเกือบเจ็ดหมื่น โโอ้หตั้งใจเก็บเงินอย่างเดียวเนาะเนาะบอลหนุ่มเกียร์กับสิงบอดีแต่งตัวกับบอแต่งตัวด้เพิ่งแต่งตัวกับทรงขาดเดิเนทรงขาดเดิเนโอ้ยทรงขาดหมุนหมุนเนยหมุนเนยหมุนตัวหมุนตัวโอ้อันนี้ทรงขาดเหมือนคือหวงกระเป๋าไถ่เนาะแต่รถไช้แล้วเป้าหมายอย่างไรอีกอย่างเป้าหมายก็คืออยากได้บ้านอยากได้บ้านอยากสร้างบ้านให้พ่อแม่เพราะว่าแบบ บ้านตัวนี้ก็พออยูได้ยูแต่ว่าแบบมันก็ยังให้พ่อแม่ไม่นะจสร้างบ้านให้พ่อแม่ว่าคิดจกจะหาแฟนมาหาเงินซอยบอเรื่องไลยตอนนั้นเราก็คิดก็คิดนะแต่ว่าแบบบ่อยากให้ให้แบบให้คนอื่นม้าลลำบากน้ำเฮ้าอ่ะแบบจะหายอีกใจเด็ดเดียวเนาะอายุเพียงสิบแปดปีพี่น้องเอ๋เนี่น้องนุ่นตัวเล็กๆเนะก็คือถ้าแบบถ้าเขาอยากเข้ามที่ชีวิตเฮาใช่็จไหมแต่ ถ้าเขาอยากช่วยก็ถ้าเขาเตรียมใจก็ก็ได้ก็ก็ยินดีแต่ว่าแบบตาจะให้บอกว่าเออแบบหาช่วยในหน้าอะไรแบบนี้พ่อแม่ให้เขาลำบากนะพ่อแม่ไปนก็บวังน้ำเฮาบ่วังมินวังยังนี่วังรายแบบเขาคาดหวังน้ำแบบเขาตั้งความหวังไว้น้ำไหอมีอ้ยนองจกคนมีน้องคนหนึ่งตัวเองเป็นคนผู้ใหญ่ยพ่อแม่ห่วงอย่บงะห่วงก็ ห่วงก็บวห่วงบ่ห่วงไหนแบบตามใจลูกอย่างว่าเนี่ยก็ว่าห่วงไม่ก็ห่วงอยู่แต่ว่าแบบถ้าอะไรมันที่ห้ามไม่ได้ก็ตามใจลูกว่าเนี่ยเรามาอยู่นี่เวลาเหงาเวลาเมือยแต่ยังเป็นกําลังใจในการเหตุงานสู่งานก็คิดถึงพอ่อแม่คิดถึงพ่อครับแม่เคยน,อนอยยั่งน้องไห้ปะเป็นยังคือไห้กินอะผู้บบาปะ พูดเขาตาบริเวนแบบคิดถึงแบบคิดถึงพ่อแม่อย่างแบบเนี้ยก็แบบอยากให้แบบให้จงังไดนจังสิแบบอยากให้พ่อแม่สบายอยามวานเนี้เคยโทรหาพ่อแม่ดูอยว่ามือน,นึงโทรจักเถอ <c oughs> ก็มือน,นึงเหรอประมาณอาทิตย์หนึ่งโทรครั้งหนึ่งอ่ะน้องโทรไปหรือเพิ่นโทรมาโทรไปบางทีก็เพิ่นโทรมา เวลาพ่อทุกมาคขาแหลกที่พ่อถามคือมันอย่างสบายดีบอสบายดีบอคือ่วงลูกมันบอพันเคยถามอย่าว่าฮัลโหลน,โน,นุ่นโอมขึ้นใหม่พอแน่พันเคยถามมาขำแหลกด้จังเลยบอกเคยถามขำาแหลกใช่ปะนุ่น,นลูกหลาสบายดีบอสูงงันไวบอบางสิบบอถ่ายเป็นกาลังใจเด้อ <c oughs> โอ้โหเปาไปกันํำต้าไรพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่ที่พ่อละลายคนมาก น้องนุ่นนี่คือแบบสื่อถึงถึงความลึกในใจน้องน้องความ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 บริสุทธิ์ที่น้องได้ไดไดเผยออกมาจากปากแล้วก็จินตนาการที่น้องได้ฮู้เล้วก็เมืองไทยเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองใหญ่สนับให้งานลาวของเฮานาะบางคนก็มีฝันบางคนก็อาจจะบ่ได้ตามฝันแต่บางคนอาจจะบเคยมาอาจจะยากในการหลอกลวงในการาสิ่งในลายต่างๆที่เคยใน้ทอดทัศน์ที่เคยในท้ทีทวีมือนี้อายกับสัมรซ้ำผ่านนอ้อง กะทอว่าเป็นแรงใจของอาอย่างหนึ่งเนี่ยวังว่าหลายๆคนคือสีมีกําลังใจในการสูงงานน้องนุ่นยังมีอีกหลายคลิปที่อยากจะแต้สัมผัสน้องต่อไปมือหน้าอาจจะสัมผัสเด้ออีกมือหนึ่งมือนี้น้องนุ่นมีอีหยังอยากจะฝากน้องๆถ่าน้องๆอย่างเพลงงานในเมืองไทยมีคำในน้ำอีหยังเน่ให้น้องนุ่นฝากในน้ำเน่โดยก็คือถ้ายังไม่เห้งงานในเมืองไทยใช่ไหมก็คือแบบ มันโบโอยยากอะ่ะก็คือแบบเฮาตัดสินใจอยากมาเท่ตอนนั้นก็แต่อยากมาจริงๆอะ่ะมันก็คือเฮ็ดบัสตามกดถึกตรงตาบกฎหนไมออะถึกตรงตามกฎหมาม้ด้วยแล้วก็เดินทางมามาคนเดียวมันก็บมยยาดกดอกเขแค่ถามถามถามกจจาว่าว่าเออเข้ามาคนเดียวไปจังไดอย่างวันนี้เขาเจ้ากระชิบอ,อะ่ะโอเคโอเค <laughs> สมมุติว่าอยู่บ,บ้านนี่หักไพที่สุด พอกับแม่พอกับแม่อตอนนี้ถ้าพอกับแม่เพิ่นเบ่งอยู่ตอนนี้นะน้องอ,อยากซื้ออีหยังอยากฝากความในใจอีหยังและคข้ามที่นอ้องบ่เคยบอก็พอพ่อแม่น้องอยากเว้าตอนนี้นอ้องสิว้าอีหยังขอทาใจก่อนก็คือยังให้เนี่ยก็คือว่ายังให้อยากฝากพ่อแม่ว่า เด็กคนนี้ดูคนนี้โดยอยากสร้างความฝันแบบอยากสร้างอยากให้พ่อแม่ได้ที่เยี่ยมประมาณนี้สิ่งไม่เป็นน้องไม่ให้ความฝันอย่างไรบ้านเนาะความฝันน้องอย่างไรบ้านอยากพยายามแบบพัฒนาตัวเองขึ้นนะแบบอยากให้พ่อแม่ได้เหมือนคนอื่น คยเยังไงพอแม่ผิหวังบอกยังบปนเคยรักษาความดีไปเลยน้องเน้อกตันยูจะเป็นบุญน้ำคุมคองเห่าในการเหตุเบียกง,งานในการเดินทางให้เหามีความเจริญกตันยูเป็นกาอกำแพงคุ้มกันเหาในการเหตุดเรดื่องดีๆสำหรับวันนี้ไอ้ขอบใจน้องหลายๆน้องเน้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย สาวคนนี้ตั้งใจหาเงินเสียดบ,บ้านให้พ่อกับแม่เดอขอความหวังให้พ่อกับแม่ขอพระคุ้มครองของพ่อกับแม่โดยบรรดาเพห้น้องมีกําลังใจในการเ็ดงานสําหรับมอนี้บ่าวบุเองสีขคอเนี่ยล่าทาช่วมไปแล้วก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกําลังใจทางช่องให้น้องหนุนน้าในเดอ y o ยูทูบบ่โดย<ฮ>ตอนนี้กําลังหากระสรางช่อง YouTube เป็นยังงคือด YouTube แม่ยาก ให้ทุกคนหัวเมืองไทยเป็นอย่างนี้นะแบบมันเจริญมากเลยนะอย่างประมาณนี้ยยังให้พ่อเมที่เห็นคลิปติประเทศไทยเอาได้เตุนั้นเทุนี้เอี่ยงประมาเนี่ยไอ้ข้อก่อนไหนไนปอเขาอยากได้โอ้ยอบุญนี้เป็นอะไ้ก่อนน้องคนดีหลายเนาะไปติดตามน้องนุ่นทั้งช่องน้องนุ่นสาวลาวสาวลาวถึงจะช่อง YouTube ใหม่เพื่อสั่งสั่งเนื้อหาละก็ความเจริญของเมืองไทย ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อสิ่งร้ายมัอนี่ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายสาวหน่อยคนนี้สู่ชีวิตอีีนะ้าทางบุญชมนะ้าสำหรับคลิปนี้บาบูซิลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสบายดีสวัสดีครับน,น้องนุ่นสบายดีน,อน้องสบายดียดโอ้ยเอาเอาทางบุญชมกับน้ำตาไหลนะเบิ้งทางบุญชมน้ำตาไหลเอ้าตาไหลแหงแ้งทางบุญชมนี่น้ำใจไหลแห้งจ้ะทุกคนคือแบบเออดีใจแล้วก็ปลื้มใจเอ<ข>อกก <ๆ S 1> ่่อ<ข>อนนนเเทนเทนเนี่ยคนน้นองก็ดีมากๆเลยอ่ะคือแบบตอน <laughs> ตอนตอนที่แบบมาแรกๆคือหนูแบบเออหนูก็เป็นคนที่แบบหางานไห้แล้วก็บอกน้องทุกอย่างว่าเฮ้ยเป็นแบบน้องต้องไปอย่างแบบน,นี้นะแล้วก็เก็บเงินให้น้องด้วยแล้วหนูแบบเ,ออเห็นในความตั้งใจของน้องมากๆเลยว่าเฮ้ยแบบสุดยอดมากเลยคือเ <c oughs> งินเดือนแบบน้องอ่ะแบบมีแค่แบบนิดเดียวอย่างอ่ะแต่ว่าน้องใช้ไปในเดือนนึงอ่ะ ก็แค่แบบสองสามลอยเองอ่ะซึ่งแบบมีอย่างในบ้านน่ะน้องก็กินนั้นน่ะคือเป็นคนที่กินง่ายยุ่งง่ายแล้วก็เครื่องสำอางเครื่องใช้ส่วนตัวก็คือซื้อในเซเว่นแค่แบบเออบกี้ยางอย่างซึ่งตัวหนูเห็นก็แบบหุ้ยอย่าประหยัดขนาดนั้นเวลาน้องมาหาหนูก็จะเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าที่หนูมีให้อ่ะที่หนูมาก่อนหนูก็จะแบบเออเจ้านุ่งเจ้านายหนูให้ด้วยแล้วหนูก็จะให้น้องแบ่งให้น้องเนาะเวลาแบบเออไมาอย่างแบบนี้คือแบบ เห็นน้องเก็บเงินมาแบบปีกว่าๆแบบเฮ้ยแบบได้ได้รถไถแล้วก็ได้อย่างแบบสุดยอดเลยเห็นมือนีกับน้องแบบเติบโตได้แล้วก็แบบไปไหนมาไหนคนเดียวได้อย่างใดหนูก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆเลยี่คนที่หางานหาที่เราแต่งทคนนี้บอกไม่ใช่นี่ว่าผู้ใหคนนี้ตีหางานหาเอากว่ากันก่อนกันสู้สู้นะ